วันนี้มาลองทำข้อสอบแบบนี้กันเถอะดามอันนี้จะเป็นลักษณะของข้อสอบ conversation นะครับที่เอาไว้เตรียมสอบได้ทั้ง A level tgat นะฮะหรือแม้แต่ข้อสอบเป็น listening จริงๆ ของ toeic toefl อะไรพวกนี้สามารถที่จะเอาไป adapt ได้ เรามาดูโจทย์ในลักษณะแบบนี้เลย trick สำคัญในการทำข้อสอบประเภทนี้จำง่ายๆเลยครับ ถามอะไรตอบอันนั้น ตอบอะไรนะฮะให้ถามอันนั้น ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับบอก trick ก่อนตั้งแต่แรกก็คือว่า ถ้าสมมติเขาถาม what นะครับคำตอบเนี่ยมันจะต้องเป็นการอธิบายว่ามันคืออะไรนะถ้าถาม why คำตอบเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของเหตุผลว่าทำไมนะครับถาม when ก็ตอบเวลา ถาม where ก็ตอบสถานที่ ถาม how much how many นะครับก็ตอบเป็นปริมาณเป็นจำนวนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นข้อสอบนะหรือว่าคำตอบที่เป็นลักษณะของเอ่อก็คือมันก็จะแบบแบบ เป็นสลับตำแหน่งกันได้อะครับอ่านั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราเห็นคำตอบเป็นการอธิบาย เราก็เลือกคำถามที่เป็น what ถ้าสมมุติเราเห็นคำตอบเป็นเวลา เราก็เลือกคำถามที่เป็น when อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบย้อนกลับไปง่ายๆในลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดู สอง ข้อนี้ก่อนนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับ Benz กับ Bank คุยกันนะ Benz บอกว่า hi Bank dot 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 Bank ก็บอกว่า it's called I'm okay you are okay it's a self-help book อ่าซึ่งคำตอบเนี่ยมันเป็นลักษณะ it's called อ่ะมันถูกเรียกว่า I'm okay you are okay มันเป็น blah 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 มันเป็นอาการอธิบายชัดๆเลยครับพอมันเป็นอธิบายเสร็จปุ๊บดู choice สิหนึ่งเขาบอกว่า how late can you be นะฮะ what are you reading นะ uh, where do you come from แล้วก็ why are you in the library ซึ่งแน่นอนอันนี้ชัดเจนเลยบอกไปแล้วเมื่อกี้คำตอบเป็นการอธิบายตอบได้อันเดียวคือ what นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราตอบ choice สองได้เลยทันทีอ่านะครับหรืออย่างในกรณีอันที่สอง Benz ก็เลยถามตอบมา dot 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 Bank บอกว่า well it teaches you about accepting อ่ะก็คือเหมือนแบบอาจจะไม่ต้องอ่านถึงตัวข้างล่างก็ได้ดูแค่ข้างบนเลยว่าเออ well ในที่นี้คือเอออาเออใช่ไหมขึ้นต้นประโยคนะครับอ่า it teaches you นะมันเหมือนแบบสอนคุณนะฮะเกี่ยวกับการยอมรับ who you are blah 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 ก็ว่าไปตามนั้น มันก็คือการอธิบายอะครับทุกคนมันไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลไม่ได้เป็นเวลาไม่ได้เป็นสถานที่ไม่ได้เป็นจำนวนไม่ได้เป็นอะไรเพราะฉะนั้นคำถามมันก็ต้องเป็น what เหมือนเดิมนะตามคอนเซ็ปต์ที่บอกตะกี้เลย อันไหนเป็น what ล่ะ ก็ตอบได้ข้อเดียวคือ choice ที่ สี่ นะฮะ What does it help you with นะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็น trick ที่ง่ายมากนะครับ สามารถที่จะหยิบเอาไปเตรียมสอบได้หลากหลายประเภทเลยรวมไปถึงสำหรับคนที่จะเตรียมสอบ listening test จริงๆ แล้วก็เตรียมสอบกพด้วย รวมไปถึง tgat ของน้องๆม หก นะฮะ A level ของน้องม หก เพราะอันนี้เนี่ยจะเป็นมาจาก blueprint จริงๆ ของทปอด้วยเลย เพราะฉะนั้นลักษณะข้อสอบก็จะสไตล์นี้ ดังนั้นหวังว่า trick นี้นะครับจะเป็นประโยชน์แต่จริงๆมันหยิบไปใช้ในการทำข้อสอบประเภทนี้เนี่ยได้ตลอดเสมอมาก็ลองไปใช้กันดูครับ